รุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพบัญชีกะสายอาชีพอื่นอื่น
ว่าพี่โต๊ดเนี่ยเป็นศิษย์เก่าจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิมลบริหารธุรกิจเรียนในสาขาวิชาการบัญชีเนาะพี่โต๊ดก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของ สิ่งสำคัญในการเรียนบัญชีคือบางทีเด็กๆอะเนาะมุมมองของเด็กๆก็จะมองว่าการเรียนบัญชีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อถูกไหมพี่โต๊ดเราจะต้องมาคำนวณหรือเปล่าเรียนสูตรสมการหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเรียนบัญชีก็คือ เราเพียงแค่รู้จักหมวดหมู่บัญชีบันทึกเดบิตเครดิตได้ถูกไหมพี่โต๊ด
ใช่ครับ
แล้วก็รู้จักวางแผนการเงินทำรายรับรายจ่ายของตัวเองอันนี้คือสิ่งที่เด็กบัญชีได้ไปแล้ว
การเรียนเรื่องของการเอาใจใส่ของครูบาอาจารย์เรื่องของการดูแลล่ะครับเป็นไงบ้าง
การ ดูแล
โดยเฉพาะอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยแต่ว่าที่มีที่ปรึกษาเลยล่ะค่ะ
เนี่ยเป็นคนที่ทำให้โต๊ดเนี่ยแบบจบมาได้เลยนะวิจารณ์เนี่ยก็คือทั้งห้องเนี่ยก็คืออยากจะให้เรียนจบทุกคนเลยคอยตามมาเรียนคอยแบบ คอยตามให้มาเรียนนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า ในตอนนั้นนะครับคือโต๊ดจะแบบว่าเอียงไปเยอะเลยโต๊ดกับเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีอาจารย์เนี่ยตามให้กลับมาเรียนบอกว่าขอเถอะนะครูขอเถอะเนี่ยตามกลับมาเรียนนะจะได้จบไปพร้อมกันจะได้จบจบ
อ๋อนี่คือ
แบบว่าติดต่อคือให้เขาเห็นถึงความจริงใจของเราว่าเราดูแลเขาจริงนะเราช่วยเหลือเขา
เราเรียนรู้จากวิมลเนี่ยจากเทคนิควิมลเนี่ยเอาไปใช้ในการทำงานได้ไหมครับ
ผมว่าได้นะครับ ตอนที่ผมเรียนก็เรียนก็เรียนเกี่ยวกับพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็มาประจำวันคือแบบว่าหมายถึงว่าเราได้รายรับเราได้ราย ก็รายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราต้องทำบัญชีของเราด้วย
อ๋อหมายถึงว่ารายรับจากที่เราได้มาจากการแสดงภาพยนตร์ละครเนี่ยเราก็ต้องทำบัญชีเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรายรับและก็รายจ่าย
ใช่
อันนี้ก็คือมาจากบัญชีที่เราเรียนแล้วเรื่องของจะบอกอะไรกับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่บ้างว่าถ้าเราเรียนอยู่ใช่ไหมคะแล้วถ้าเราจบไปเราเอาอะไรบ้างจากที่เราเรียนอยู่เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ ครับ
เรื่องอะไรสำคัญที่สุดเลย
ผมว่าตั้งใจเรียนครับซึ่ง เราเลือกที่จะมาเรียนที่นี่แล้วเราต้องการที่เราจะมีอาชีพในตรงสายที่เราเรียนใช่ไหมครับเราก็เก็บความรู้ให้ได้เยอะๆเก็บคืออาจารย์สอนอะไรมาอย่างเงี้ยเราเก็บความรู้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าในอนาคตอ่ะ
ครับ
มีอาชีพรองรับอยู่แล้วและเราเรียนตรงสายมาด้วยยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ